นี่ตอนนี้อองฟองมาเล่น Harborland แล้ว ดีใจไหมคะ ดีใจไหม แหมจริงเหรอเดี๋ยวจะคอยดู หนูน้องก็อยู่ตรงโน้นไปเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนนู่นคนต่อคิวซื้อตั๋วเต็มเลยอองฟองดูสิ อ่ะมาลองวัดส่วนสูงก่อน พี่สูงเท่าไหร่โอ้ยยังแปดสิบห้าเอง นี่ไหนอองฟองใส่ข้อมือแล้วใช่ไหมว้าว ไอฟี่ก็ใส่ด้วยเลยมาแล้ว นี่ อ่าไหนไอฟี่ไปไหน ตามมาเจ้ไปแล้ว ตามมาเจ้ไปแล้วค่ะนี่ ตามไปเลยเออตามไปเลย ไป เอาจะลงแล้วเหรอเอารอแป๊บนึงโอ้โหลงคู่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ไปแล้ว เอาตามคุณแม่ไปด้วย
แม่ไปด้วยอ่ะพี่หลบไอพี่หลบพี่แม่จะลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอป๊าป๊าด้วย
หลบนะหลบนะ
นี่รอป๊าด้วยโอ้ เอาคุณแม่ไปต่อแล้ว
แม่จะลงแล้วนะเอาลงนะลงนะ หลบ
ไปเลยไปก่อนเลย ผู้ใหญ่หรือเด็กมันวะเนี่ย ป๊าป๊าจะไปแล้วนะพร้อมยัง บาย โอ้ยว้ายโอ้โห มันเอาหนึ่งหงายท้องเปล่าระวังนะจับไว้นะโอ้ เออโอ้ย ไปโน่นไปไปฐานต่อไป โน่นไป โอ้โหดูดูพยายามเพื่อนเอาแล้วช่องก็เล็กนิดเดียวลำบากเอาไปไปไป เอา รอดก็ลำบากแล้วเกินเอาผู้ใหญ่จะเข้ายังไงเนี่ยดู ดูตูดคุณแม่ดิ ไปเลยอ่ะสไลด์ลงไปคุณแม่รอด้วยไป สไลด์ไปเลยโอ้โหโอ้ยโย อ่ะดูอ่ะ เอาทุกรูทุกช่องเอาไป ตามกันขึ้นไปโน่นอาเจไปโน่นแล้วไปกันทุกรูทุกช่อง ว้าวทำไมมาเร็วอ่ะป้ายังไม่ทันถ่ายเลย โอ้ยมาแล้วเย่เอาคุณแม่ไปไหนคุณแม่ แล้วคุณแม่ไปไหนอะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอู้
มันต้องนอนมา
อ๋อ ว้าวลองลองว่า เออ ไปช่วยกันแล้วช่วยกันแล้ว โอ้โหโอ้โห อ่าช่วยกันใส่ช่วยกันใส่ เอาแล้วมันจะไหลลงมาหรือเปล่าฟอง ว้ายโดนคุณยายหมดเลย เอาแล้วโดนอะไรเนี่ย ไหนเอาฟองปลาสิ ปลาให้โดนอ๋อเออปลาแล้วมีเสียงด้วยเออให้โดนเอาให้โดนเอาให้โดนเออ ได้แย้วได้แย้ว โอ้ย
สไลเดอร์ฝั่งนู้น ปลาลูกทำไมเรา บายบายจึง
รู้สึกแต่ละด่านนี้ลำบากแล้วกันนะอ่ะไปอุ้ย อ่ะจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยอ่ะ
จึง
ถึงแล้วโอ้ถึงอุ้มไปทีละคนเลย เดี๋ยวทีละคนนะเดี๋ยวมันชนกันอ่ะอาเจไปก่อน
ไปเลย
ไปเลยโอ้
อ่ะไอพี่ตาม
ไปเลยค่ะ
อ๋อทำไมต้องคว่ำลงอ่ะ
เอาดูข้อความไปแล้ว เข้าไปเข้าไปจูมือปะ
อ๋อชวนพาพาชมพา
อ๋อพาชมอ่าไหนข้างในโอ้โหมันเป็นอะไรเนี่ยไหนดูซิ อ๋อมันเป็นบ้านต้นไม้เหรอ มีกระจกมองข้างนอกด้วยบาย ไหนอ่ะเดินไปพาป๊าป๊าเดินไป อ๋อมันเป็นทางวนอย่างนี้เองเหรออ่ะพาดูดูดูพาป๊าไปดู อ๋อมีแค่นี้เองเหรอ ป่ะงั้นเราไปเล่นสไลเดอร์กันต่อระวังบันไดค่ะ อืมอ่าเดินลงมา อ่านี่เดินลงมาเลยอ๋อมันเป็นบ้านต้นไม้อย่างนี้นี่เองอ่ะปีนอีก <laughs> ไอคนนี้ต้องมีคนช่วยเอาเดี๋ยวดูดูดูปีนเองไหวไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เขาปีนก่อน นี่นี่นี่ดูดูเป็นไงล่ะไม่ไหวเว้ยอืมต้องช่วยไปพร้อมกันไอพี่เราป๊าป๊าด้วยสิ
ไปไปไปเอาป๊า
อ่าคุณยายรับก่อนอ่ะโอ้ยระวังระวังระวังเอาลงท่านี้เหรออ่าลงไปเลยค่ะพร้อมยัง อ่ามือกอดอกด้วยมืออ่าไปเลยค่ะไปว้า ไปนู่นนี่ตาผู้ใหญ่เล่นก่อนนะนี่เด็กเด็กๆรออยู่ก่อนนะเอาไปหนึ่งสองสาม
อ้าวเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
อ้าว เด็กๆลงมาเลยแล้ว โอ้โห โคตรเร็วเลย เอาฟอร์มเป็นคนนับเอาฟอร์มเป็นคนนับ
หนึ่งสองสาม
ใครที่จอดโอ้โหเร็วกว่าอีก แม่ลงมา โอ้ น่าเกลียดมากเลยท่าลง สไลด์หลังคาบ้านเหรอ มันเป็นอะไรเป็นนิ่มๆป่ะเนี่ยอ๋อ มันไม่ฝืดแล้วนะอ๋ออย่างนี้นี่เอง ดูดู อ่าไหนเข้าไปในห้องนี้ห้องนี้มีอะไรดูสิ โอ้เอ้ยมันไม่ใช่ผีนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลยว้า มันเป็นตุ๊กตาใช่ไหมอ่าจับ
ไปดูห้องเจ้าหญิงป๊าป๊าไปดูไปดูห้องเจ้าหญิงกัน
อ่าไปดูห้องเจ้าหญิงเหรอ โอ้ โอ้ อ๋ออันนี้ห้องห้องใต้สมุทรห้องนางเงือกใช่ไหมคะ อ๋ออ่ะใครอยากถ่ายรูปอะไรนะ บนเก้าอี้อาถ่ายรูป มาขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราจะเล่นท่อนี่ท่อสไลด์สิงโตนี่เห็นไหมนี่แต่ที่รู้ๆตอนนี้มีสี่ท่อให้เลือกเลยเนี่ยจะเล่นท่อไหนดี ตอนนี้เราอยู่ในท่อแล้วใช่ไหมพร้อมยัง หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะ อ่าสไลด์ไปเลย อ้าวไหนอะคุณแม่ อ้าวไม่ลงเพิ่งเอาฟังมาก่อนนะ อันนี้มันยังเลย สองสาม ว้าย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  มันมากเลย มารูปหนึ่งก่อนนะหนึ่งสองสาม ลงมาแล้วฟัง โอ้โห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 
ไอพี่อย่าเพิ่งลงนะรอคุณแม่ก่อนนะ
อ่ะรอคุณแม่ก่อนนะไปหนึ่งสองสามเออ
หนึ่งสองสาม
โอ้ เอาเด็กๆลงมาแล้ว เอาฟองก็ชอบเล่นมากเลยเนี่ย
ความลงมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยนอน
ดูหน้าดูหน้าไอฟี่ดิ นี่ ตอนนี้เรามาอยู่บ้านลม Harborland แล้วไปเร็ววิ่งไปบา ว้า ต่อเออเออเออยังยังมันอยู่ยังมันอยู่เอาโดดโชว์หน่อยเอาพร้อมยังหนึ่งสองสามโดดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไหน โอ้โห
อ้าวรับผู้โดยสารด้วยรับผู้โดยสารด้วย <laughs>
bye bye แล้ว bye bye นน
บ๊ายบาย
โอ้เร็วมากเลย
โอ้โห
มาเด็กๆลอดสะพานแล้วนะจะลอดสะพาน ไปเลยค่ะไปเลย นี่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  โอ้โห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 ไปเลยค่ะไปเลย
อ่าเลี้ยวเลี้ยว
เอาเลี้ยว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  ไปโอ้โหมันจริงๆเลยเนาะ อ่าจะถึงเส้นชัยแล้วมาเลยค่ะ
อันนี้น้องค่ะ
โอ้โหถึงเส้นชัยแล้ว อ้าวตาคุณลูกปั่นบ้างแล้ว <laughs> ไปเลยไปเลยปั่นพาคุณแม่เที่ยวมั่งโอ้โหระวังระวัง เอ๊ะเอาจอดก่อนจอดรับน้องก่อน อย่าหมุนเร็วนะเดี๋ยวเวียนหัว <laughs> กลับไปเลยหมุนดุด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  อ๋อหมุนเองข้างในได้ด้วย อย่าหมุนเร็วนะเดี๋ยวเวียนหัวรู้ไหม ง่ายอะไรล่ะง่ายอะไรล่ะนั่นไงนั่นไง มาฝึกการทรงตัวครับมาเลยอ่ะไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆห้ามตกนะห้ามตกห้ามตกไปเรื่อยๆเออ ไปเรื่อยๆ อ้าวตกเริ่มใหม่ เออเก่งมากค่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แน่ด้วยฟี่ด้วยนะ ยังไม่ตกยังไม่ตกยังไม่ตกอ่ะไปเรื่อยๆ เออไปเลยไปเลย ยังไม่ตกไปเรื่อยๆนั่นแหละ นู่นไอฟี่เล่นอยู่นู่นไปแล้วเออ ไปให้สุดไปให้สุด จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เก่งมากค่ะเย้เก่งมากเลย ว้าวไอ้พงดูสิปลาไม่ต้องมีถาดเลย มาเลยค่ะ ว้าว คือถึงแล้ว อ้าวทำไมไม่มีถาดเหมือนป้าเลยเหรอ ปาอ้าวเด็กๆจะกลับแล้วให้ขึ้นเวทีแสดงความสามารถก่อน เออ
หายโฮยังโอนหายโฮ
อ่าหายโฮหายโฮ นี่ อ่ะเต้นเลยค่ะเต้นเลยบ๊ายบายอ่ะจบแล้ววะ อะไรกัน แสดงไปตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อน อ่าเด็กๆตามมาค่ะตอนนี้ เราถึงที่พักเราแล้วไปเลย นี่โอ้สวยไหมคะไอฟี่ สวยไอฟี่บอกสวยนี่ครับที่พักของเรา นี่ห้องพักของเราครับสี่หนึ่งศูนย์ Emotion ไปแล้วห้องพักเราเห็นไหมสวยไหมคะไอฟี่ นี่อยู่หน้าห้องเลยนี่ถึงห้องพักเราแล้ว เห็นไหม นี่ถึงแล้วห้องพักของเรา นี่ ดูในห้องพักอองฟองเดินลงไปเลยค่ะนี่ในห้องพักมีอะไรด้วยอองฟองดูนี่เห็นไหม มีกระจกทะลุลงไปที่สระว่ายน้ำได้เลยนี่เห็นไหม อยู่ที่แบบป้าเอาฟองเดินลงมาก่อนแล้ว ตามมานี่ นี่ อ่ะโดนลงมาเดี๋ยวป้าหยิบให้ นี่เดินลงมาตรงนี้เลย อ่าป้าแล้วเดินออกไปข้างนอก <laughs> เสียวเสียว อ่าเดินมาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว กระโดดได้เลยนี่กระโดดตึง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 นี่ไปอ่ะเดี๋ยวเราจะออกไปหน้าห้องกันแล้วนะคะ นี่ไป นี่เดี๋ยวไปดู อ่าไปเด็กๆเตรียมลงน้ำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าจับจับไอฟี่ไว้ก่อนนะ
อ่าได้ค่ะอ่าป้าจับให้ไปเดี๋ยวรออาเจ้ลงไปก่อน อ่า ตอนนี้เราลงน้ำกันมาแล้วปะเดี๋ยวเราไปเอา welcome drink กันก่อน โอ้ยใครถีบป๊าป๊าเนี่ย อ่าว่ายมาค่ะ ไปไปเอา welcome drink ไป ตอนนี้เรากำลังเดินไปเอา welcome drink กันนะครับ อืม มาแล้ว
เอาบังด้วย
นี่ มาแล้วอู้อันนี้ถ่ายรูปกันสี่คนเลยว้าว
ใส่แว่นก่อน
โอ้อองฟองตรงนี้มีที่นั่งด้วย นี่เราไปนั่งกันตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้น้ำตื้น
ดูก่อนนะก้อนหินมันเป็นเจ็บๆป่ะ
เออ โอ้นี่ตรงนี้น้ำนี่เป็นทาง
แม่อยู่
โอ้ยมันขึ้นลำบากนะเนี่ย อ่า มาแล้ว welcome drink เป็นน้ำอะไรเนี่ย ไหนดูซิ โอ้โห อ่า ฟองกินป่ะ อ่ะเดี๋ยวป้ากินก่อนนี่ อืม อองฟองอร่อยมากเลยนะ เอามามีชนแก้วหน่อย ชนแก้วหน่อย เอาไปแล้วว่ายไปหาคุณยายกันแล้วหนึ่งสองสามมาเลย มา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  เร็ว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 โอ้โหโอ้โห ทำไมมันเบี้ยวอย่างเงี้ย อ่าไอพี่จะดำน้ำมาหาป๊าป๊าไอพี่มาก่อนเลยค่ะมาเลย มามามาโหนี่ดำน้ำมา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 จะถึงป๊าป๊าแล้วเร็วอีกนิดเดียวทางนี้ทางนี้ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ อ่าถึงแล้วอ่าดำอ่ามามาเนี่ยอาเจ้มาแล้วเอออีกนิดนึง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  โอ้โหเก่งมากเลย เดี๋ยวไปดูในวิดีโอนะ
มาใหม่
เอออ่ะ
ป๊าป๊าทำใหม่
อ่ะเดี๋ยวถ่ายใหม่ อ่าเอาฟองมาเลยดำให้ถึงเลยนะ ดำให้ถึงเลย อ่าอีกนิดนึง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 โอ้โห ไม่น่าเชื่อเก่งมากค่ะอ่ะแปะมือแปะมือเก่งมากนี่แน่อ่ะกลับไปหาคุณแม่กลับไปหาคุณแม่หนึ่งสองสามหายใจลึกๆไป ไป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 โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ
อ่ะป๊าป๊ามั่งไปหาป๊าป๊ามั่ง
อ่ะมาแล้ววันนี้จะได้กินข้าวได้เยอะๆเลยเนาะ
ไอพี่ไป
มา เอาฟังมาอีกรอบนึงโอ้โหมาพร้อมกันเลย มาพร้อมกันเลยมาพร้อมกันเลยเก่งมากค่ะเย่ กลับไปอีกรอบนึงไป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  โอ้เก่งมากค่ะแล้วนี่อะไรเนี่ยคนเนี้ย <laughs> อะไรเนี่ยคนจะลอดไปใต้ห้องนะครับไปแล้วนะ
ป๊าป๊าอยู่ข้างล่าง เห็นป๊าป๊าไหม เออจะไปจะไป
อ้าวป๊าป๊ารับหนูด้วย
เฮ้ยร้องได้ไงมันเป็นกระจกลูก
นี่เออ ไม่ลงหรอกลูกเห็นไหมมันลงไม่ได้นะ จับจับป๊าป๊าหน่อยจับป๊าป๊าหน่อย นี่พี่กับชักชักอันนี้เลย อ่ะรู้จับป๊าป๊าหน่อย จับป๊าป๊าหน่อยไปแล้วไปแล้ว
ตอนแรกกลัว
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
หนูเหยียบได้
อ้าวหนูเหยียบได้
ลองดูไง อ่ะ นี่ได้เวลาเด็กๆปาร์ตี้กันตอนกลางคืนริมสระว่ายน้ำ เด็กๆปาร์ตี้ด้วยอะไรคะ ปาร์ตี้ด้วยอะไร
บัดนี้ด้วยประตูล็อก
<laughs> อ่ะแล้วไอฟี่กินอะไร ไอฟี่กินอะไร โอ้โห กินไอติมริมสระว่ายน้ำเลยเหรอคะ นี่อ่ะอองฟองกินอะไร
ไอติม
อืมป๊าป๊ากินเบียร์ก่อน น้องกินอะไร นะ ชิลกันริมสระว่ายน้ำทั้งหมดเลยเนาะใช่ไหมเนะคะ ไปเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็นอนแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ตื่นมากินอาหารเช้ากัน แล้วเราก็กลับแล้ว โอเค เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ รีสอร์ทตอนเช้าๆหน่อย นี่ สวย วันนี้ฟ้าใสเลย ตื่นเช้ามา โอ้โห นี่เลย ฟองเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวป๊าป๊าลงไปเล่นด้วยได้ไหมเด็กๆ ได้ไหนดูฟองสิ นี่ดูป๊าป๊ากินไข่ดาวกินสลัด เอาฟองกินอะไรคะ แฮม โอ้โห
กินไข่ดาวค่ะ
อร่อยป่ะ
ข้าวผัดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กๆเป็นอะไรกันเนี่ย ทำไมมันนอนดูน้ำกันเหรอ เอ๊ะ ไหนเราป๊าป๊าลองจิ้มดูซิว่าเด็กๆเขาจะรู้สึกตัวไหมเนาะ ไหนลองจิ้มก่อนนะ อ่ะจิ้มคนนี้ก่อน อ่ะจึ๊ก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  คนนี้ไม่รู้สึกตัวแฮะ ไหนลองจิ้มคนนี้สิ จิ้มก่อน จึ๊ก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  คนนี้ก็ไม่รู้สึกตัว
ก็หนู
อ่ะคนนี้จึ๊ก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  คนนี้มีผ้าอ้อมไม่รู้สึกตัวไหนลองจิ้มตรงนี้สิ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ว้าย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  อ้าว ทำไมคนนี้ลุกขึ้นมาก่อน อืม เป็นไงข้างล่างในน้ำมีใครว่ายผ่านมาเปล่า ดูสิเด็กๆ นี่ อ่าเด็กๆ เดินกลับกันแล้ว อ่าทุกคน bye bye ก่อน เราจะกลับกันแล้ว bye bye รีสอร์ทกันแล้ว อ่า bye bye พี่ bye bye เอาฟอง bye bye เนาะ ไป แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเราจะมาเที่ยวพัทยากันใหม่ ใช่ปะ ได้เวลากลับแล้ว อ่าไปเลยเดินไปเลยค่ะ
มาตรงนี้แดดมันร้อนมากเลยเราวิ่งนะ
ไป กลับกันแล้ว เจอกันใหม่ทริปหน้า อากาศร้อนมากด้วย